วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกกันว่าวัดสุทัศน์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น บริเวณหมุดหมายใจกลางพระนคร โดยสร้างพระวิหารขึ้นก่อน เพื่อประดิษฐานพระศรีศากยมุนีหรือพระโต ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวง วัดมหาธาตุสุโขทัย พระราชทานนามวัดว่า วัดมหาสุทธาวาส การสร้างวัดดำเนินต่อมาในรัชกาลที่สอง แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชกาลที่สาม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดสุทัศน์เทพวราราม และในรัชกาลที่สี่ ทรงผูกนามพระประธานในพระวิหาร พระอุโบสถ และศาลาการประเรียนให้คล้องจองกันว่า พระศรีศากยมุนี พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ และพระพุทธเศรษฐมุนี กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย